ทั่วประเทศสเปนในค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความตกตะลึง เมื่อเสียงเฮจากสนามแข่งดังขึ้นพร้อมกับภาพที่ไม่มีใครคาดคิด ฟุตซอลทีมชาติไทยสร้างปรากฏการณ์ครั้งใหม่บนผืนแผ่นดินยุโรป เมื่ออุสมานมูซาดาวยิงตัวเก่งระเบิดฟอร์มสุดยอด กดแฮตทริกสุดร้อนแรงพร้อมจ่ายอีกหนึ่งประตู ช่วยให้ทีมชาติไทยบุกถล่มทีมชาติสเปนถึงถิ่นแบบสุดมัน สี่ถึงสอง กลายเป็นค่ำคืนประวัติศาสตร์ที่ทั้งประเทศสเปนและแฟนบอลทั่วโลกต้องพูดถึงกันอย่างไม่หยุดปาก ชื่อของ อุสมานมูซา กลายเป็นคำค้นหาที่พุ่งขึ้นเป็นอันดับหนึ่งในโซเชียลมีเดียทั้งในยุโรปและเอเชียในเวลาเพียงไม่กี่ชั่วโมง เกมในวันนั้นเริ่มต้นด้วยแรงกดดันมหาศาล ทีมชาติสเปนซึ่งถือเป็นหนึ่งในทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลก มีแฟนบอลเต็มสนามพวกเขามั่นใจว่าจะจัดการทีมชาติไทยได้อย่างง่ายดายตามสถิติที่ผ่านมา แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกลับตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง ตั้งแต่นาทีแรกอุสมานมูซาแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความเร็วระดับโลก เขากดดันแนวรับสเปนตั้งแต่ต้นเกม ไล่บี้ทุกจังหวะและเพียงนาทีที่เจ็ดก็สร้างความเงียบให้ทั้งสนามเมื่อเขาตัดบอลได้จากกลางสนาม ก่อนจะลากเดี่ยวผ่านกองหลังสองคนของสเปนแล้วซัดด้วยซ้ายเต็มข้อเข้าประตูไปอย่างสุดสวย ผู้บรรยายสเปนถึงกับร้องออกมาว่า Incredible นี่มันนักเตะจากไทยจริงหรือ แต่เกมยังไม่จบเท่านั้นอุสมานยังคงเดินหน้ากดดันต่อเนื่อง และในนาทีที่ สิบห้า เขาทำแอสซิสต์ให้เพื่อนร่วมทีมยิงประตูที่สองหลังจากลากหนีกองหลังแล้วไหลทะลุช่องอย่างแม่นยำให้เพื่อนแปเข้าไปแบบสุดเฉียบ ทีมชาติไทยนำ สองถึงศูนย์ และเสียงแฟนบอลสเปนเริ่มเงียบลงเรื่อยๆ ความมั่นใจของทีมเจ้าบ้านเริ่มสั่นคลอนอย่างเห็นได้ชัด ช่วงพักครึ่งกูรูฟุตซอลในยุโรปต่างพากันชื่นชมฟอร์มของอุสมานผ่านช่องทางออนไลน์ หลายคนกล่าวว่าเขาเล่นด้วยเทคนิคที่เหนือระดับ มีความเร็วแบบนักเตะยุโรป และมีความนิ่งเฉียบเหมือนมืออาชีพระดับโลก หนึ่งในคอมเมนต์ยอดนิยมจากแฟนชาวสเปนเขียนว่า เรากำลังเห็นตำนานเกิดขึ้นตรงหน้า อุสมานคืออนาคตของฟุตซอลเอเชียและอาจเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในอนาคต ครึ่งหลังสเปนพยายามปรับเกมรุกและเปิดเกมบุกเต็มที่หวังทวงประตูคืน แต่ทุกครั้งที่พวกเขาพยายามเจาะแนวรับไทย กลับถูกตัดบอลและสวนกลับได้อย่างอันตราย นาทีที่ ยี่สิบแปด กลายเป็นอีกครั้งที่ชื่อของอุสมาน มูซาดังกึกก้องไปทั่วสนามเขารับบอลจากแดนกลางก่อนจะพลิกหลบสองคนแล้วปั่นด้วยขวาเสียบมุมประตูสุดงาม ทีมชาติไทยหนีห่าง สามถึงหนึ่ง ท่ามกลางความเงียบของแฟนเจ้าบ้าน และเสียงเฮสนั่นจากม้านั่งสำรองของทีมชาติไทย ในนาทีที่ สามสิบหก อุสมานก็ทำสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด เขารับบอลจากเพื่อนร่วมทีมในจังหวะสวนกลับ แล้วลากเข้าเขตโทษก่อนยิงลอดขาผู้รักษาประตูสเปนเข้าประตูไปอีกครั้ง กลายเป็นแฮตทริกสุดยิ่งใหญ่ที่ทำให้ชื่อของเขาถูกบันทึกไว้ในประวัติศาสตร์ทันที ทีมชาติไทยนำขาด สี่ถึงหนึ่ง ก่อนที่สเปนจะยิงคืนได้ในช่วงท้ายเกม แต่ก็ไม่เพียงพอที่จะเปลี่ยนผลลัพธ์ สุดท้ายเสียงนกหวีดสุดท้ายดังขึ้น ไทยชนะ สี่ถึงสอง อย่างเหลือเชื่อ หลังเกมอุสมานมูซาได้รับรางวัล เอ็ม วี พี อย่างไร้ข้อกังขาเขายิ้มอย่างถ่อมตัวและกล่าวว่า ผมแค่เล่นเพื่อทีมทุกคนช่วยกันจนเราทำสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าเป็นไปได้ ผมขอขอบคุณเพื่อนร่วมทีมและแฟนบอลไทยทุกคนที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จนี้ คำพูดเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยพลังนั้นยิ่งทำให้แฟนบอลทั่วโลกหลงรักเขามากขึ้น ในโซเชียลมีเดียคอมเมนต์จากต่างชาติเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง แฟนบอลจากหลายประเทศออกมาแสดงความเห็นกันอย่างดุเดือด บางคนถึงกับเปรียบเทียบอุสมานกับนักเตะระดับตำนานของฟุตซอลโลก เช่นริคาดินโยและฟัลเกา แฟนชาวสเปนคนหนึ่งเขียนว่า เราถูกเด็กจากเอเชียสอนบทเรียนในบ้านตัวเอง เขาเล่นด้วยความมั่นใจและมีสัญชาตญาณของนักล่าประตูที่แท้จริง ขณะที่แฟนชาวบราซิลโพสต์ว่า ฟอร์มของอุสมานคืนนี้เหมือนฟัลเกาในช่วงพีค เขามีทั้งเทคนิคความเร็วและการจบสกอร์ที่เด็ดขาดสุดๆ คอมเมนต์จากแฟนชาวญี่ปุ่นระบุว่า เอเชียกำลังตื่นขึ้นแล้ว ไทยแสดงให้เห็นว่าพวกเขาไม่ได้เป็นรองใครอีกต่อไป อุสมานคือความภาคภูมิใจของภูมิภาคนี้ ส่วนแฟนบอลอินโดนีเซียเขียนว่า เราต้องยอมรับว่าไทยคือเจ้าแห่งฟุตซอลอาเซียน และอุสมานคือเพชรเม็ดงามที่สุดของพวกเขา ในฝั่งยุโรปเองก็เกิดกระแสพูดถึงอุสมานอย่างแพร่หลาย หลายสโมสรในลีกสเปนและโปรตุเกสเริ่มให้ความสนใจ บางแหล่งข่าวรายงานว่าอาจมีทีมใหญ่เตรียมยื่นข้อเสนอเชิญเขาไปเล่นในยุโรปในอนาคตอันใกล้ เพราะเขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพระดับท็อปที่สามารถต่อกรกับนักเตะยุโรปได้อย่างสูสี สื่อกีฬาชื่อดังในสเปนพาดหัวข่าวว่า เอลฮูรากันเดอไทแลนเดียพายุจากไทยที่ถล่มทีมชาติสเปน พร้อมบทวิเคราะห์ยาวถึงฟอร์มอันสุดยอดของอุสมาน โดยระบุว่าเขามีจังหวะการเคลื่อนไหวที่ฉลาด การตัดสินใจที่เฉียบคมและมีความมั่นใจเหมือนผู้เล่นระดับโลก แม้อายุยังน้อยแต่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำที่แท้จริงในสนาม ฝั่งแฟนบอลไทยในโลกออนไลน์ต่างออกมาแสดงความภาคภูมิใจอย่างล้นหลาม โพสต์บน X Twitter และ Facebook เต็มไปด้วยคำว่า ฮีโร่ของชาติ มูซาเทพจริง นี่แหละความภูมิใจของคนไทย และเขาทำให้โลกเห็นว่าไทยก็ทำได้ บางโพสต์ถึงกับมีคนแชร์มากกว่า ห้าหมื่น ครั้งภายในไม่กี่ชั่วโมง สิ่งที่น่าประทับใจคืออุสมานไม่ได้เฉิดฉายอยู่คนเดียว เขายังแสดงให้เห็นถึงความเป็นทีม ความร่วมมือกับเพื่อนร่วมทีมที่ยอดเยี่ยม ทุกจังหวะของเขามีเป้าหมายชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือการจ่าย เขาอ่านเกมได้ดีเยี่ยมและเข้าใจจังหวะของเพื่อนอย่างสมบูรณ์แบบ นี่จึงไม่ใช่เพียงชัยชนะของอุสมาน แต่มันคือชัยชนะของทีมชาติไทยทั้งทีม หลังจากจบเกมนักวิเคราะห์จากช่องกีฬายอดนิยมในยุโรปกล่าวว่า นี่คือสัญญาณขององค์การเปลี่ยนแปลง ฟุตซอลเอเชียโดยเฉพาะไทยกำลังก้าวขึ้นมาท้าทายอำนาจของยุโรปได้อย่างแท้จริง หากยังพัฒนาในเส้นทางนี้อีกไม่กี่ปี ไทยอาจกลายเป็นหนึ่งในทีมระดับท็อปของโลก ขณะเดียวกันสื่อจากละตินอเมริกาเช่นบราซิลและอาร์เจนตินาก็เริ่มหันมาสนใจทีมชาติไทยมากขึ้น โดยมีบทวิเคราะห์ออกมาว่าไทยมีระบบการเล่นที่เน้นเทคนิค ความเร็วและการประสานงานที่แม่นยำซึ่งเป็นสไตล์ที่เริ่มใกล้เคียงกับทีมชั้นนำของโลก อุสมานมูซาเองก็เริ่มถูกยกให้เป็นไอดอลของเด็กไทยรุ่นใหม่ในสายฟุตซอล โรงเรียนกีฬาและสโมสรต่างๆในไทยเริ่มใช้ชื่อเขาเป็นแรงบันดาลใจในการฝึกเยาวชน มีแฮชแท็กเครื่องหมายสี่เหลี่ยม OsmanMusa Challenge ที่ให้เด็กๆโชว์ทักษะการยิงและการเลี้ยงบอลเหมือนเขา ซึ่งได้รับความนิยมอย่างล้นหลามใน TikTok และ YouTube ความสำเร็จครั้งนี้ไม่เพียงแต่สร้างชื่อเสียงให้กับอุสมานเท่านั้น แต่ยังยกระดับภาพลักษณ์ของวงการฟุตซอลไทยในสายตาชาวโลก หลายคนเริ่มมองว่าฟุตซอลไทยไม่ได้เป็นเพียงคู่แข่งในระดับเอเชีย แต่เป็นทีมที่สามารถต่อกรกับชาติใหญ่ๆได้อย่างแท้จริง สื่อจากฝรั่งเศสถึงกับเขียนบทความว่า ไทยกำลังเขียนนิยามใหม่ของคำว่า Underdog พร้อมกล่าวถึงความมุ่งมั่นของนักเตะไทยที่ไม่ยอมแพ้แม้ต้องเผชิญกับทีมระดับโลก พวกเขาใช้หัวใจความเร็วและความเข้าใจในเกมเป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุด ในอีกด้านหนึ่งชาวสเปนเองก็ยอมรับความพ่ายแพ้อย่างมีน้ำใจ แฟนบอลหลายคนโพสต์ข้อความชื่นชมทีมชาติไทยและอุสมาน โดยบอกว่าพวกเขาสมควรได้รับชัยชนะในคืนนั้นจริงๆ มีบางคนถึงกับเขียนว่า เราไม่ได้แพ้เพราะเล่นไม่ดีแต่เราแพ้เพราะไทยดีกว่าในทุกจังหวะ ช่วงหลังจากเกมสื่อไทยเองก็ประโคมข่าวอย่างต่อเนื่อง เว็บไซต์กีฬาและข่าวหลักทุกแห่งลงบทสัมภาษณ์อุสมานและโค้ชทีมชาติ พร้อมกับภาพบรรยากาศการฉลองในห้องแต่งตัวที่เต็มไปด้วยรอยยิ้มและน้ำตาแห่งความสุข เสียงเพลง ไทยแลนด์สู้ๆ ดังสนั่นทั่วโซเชียล สิ่งที่หลายคนประทับใจที่สุดคือท่าทีของอุสมานที่ไม่โอ้อวด เขากล่าวเพียงว่า นี่คือเพียงก้าวแรกเรายังต้องทำงานหนักเพื่อพาทีมไปให้ถึงระดับโลก คำพูดนั้นยิ่งทำให้แฟนบอลทั่วโลกยกย่องเขาในฐานะนักกีฬาที่มีทั้งฝีมือและจิตใจที่ยิ่งใหญ่ สำนักข่าวต่างประเทศหลายแห่งยังยกอุสมานเป็น ดาวรุ่งแห่งปี และมีชื่อเข้าชิงรางวัลผู้เล่นยอดเยี่ยมประจำเดือนในระดับนานาชาติ มีรายงานว่าสโมสรจากสเปนและโปรตุเกสบางทีมได้ติดต่อเอเย่นของเขาแล้ว และอาจมีการเจรจาย้ายทีมในอนาคต ซึ่งหากเกิดขึ้นจริงจะเป็นอีกหนึ่งก้าวสำคัญของฟุตซอลไทย ปรากฏการณ์ครั้งนี้จึงไม่ใช่แค่เรื่องของชัยชนะในสนาม แต่มันคือสัญญาณขององค์การยกระดับทั้งประเทศ ไทยได้แสดงให้โลกเห็นว่าความพยายาม ความมุ่งมั่นและการพัฒนาอย่างต่อเนื่องสามารถทำให้ชาติเล็กๆกลายเป็นผู้ท้าทายของโลกได้จริง ค่ำคืนนั้นจึงถูกจารึกไว้ในประวัติศาสตร์ ไม่ใช่เพียงเพราะสกอร์ สี่ถึงสอง ที่สะเทือนยุโรปแต่เพราะมันคือคืนที่โลกทั้งใบได้รู้จักชื่อ อุสมานมูซา อย่างแท้จริงเขาไม่ได้แค่ยิงประตูแต่เขาได้จุดประกายความหวังให้กับแฟนบอลไทยและชาวเอเชียทุกคนว่าไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ และเมื่อเวลาผ่านไปข่าวนี้ยังคงถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องในรายการกีฬาทั่วโลก หลายคนกล่าวว่านี่คือจุดเริ่มต้นของยุคใหม่ของฟุตซอลไทย ยุคที่คำว่าเล็กกว่า จะไม่มีความหมายอีกต่อไปเพราะในสนามแห่งความฝันนั้นทุกคนเท่ากันหากมีหัวใจที่กล้าและไม่ยอมแพ้ อุสมานมูซากลายเป็นสัญลักษณ์ของความมุ่งมั่น ความภาคภูมิใจและพลังของคนไทยเขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าความฝันไม่จำเป็นต้องอยู่แค่ในจินตนาการ เพราะเมื่อคุณลงมือทำอย่างเต็มที่ มันสามารถกลายเป็นความจริงที่ยิ่งใหญ่กว่าที่ใครเคยคิดไว้ และค่ำคืนนั้นในสเปน คือหลักฐานที่งดงามที่สุดของเรื่องราวนั้น